เอาถ่ายแล้วตี
เพิ่งจะเริ่มนี่โอ้ลมดีถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
กล้องอะไรทำไมอันเล็ก
เขาเรียกโกโปรไงอันนี้ หันมาก็เป็นเราเนี่ย
มันย่อเล็กเนาะ
มันเล็กมันเล็กถ่ายง่ายใช้ง่าย
มันไม่ได้ซื้อดอกไม้อ่ะพี่ปองเขาก็ลืม
มัน
มันถือว่ามันเลยไม่ใช่อ่ะมันยังไม่สุด ยังไม่สุด
มาด้วยใจมาด้วยใจมาด้วยใจสำคัญที่สุด ไม่มีอะไรผิดพลาด มาให้รู้ว่า ใจมันมาตรงนี้ใจมัน รู้สึกว่ามันมาตรงนี้นี่ใจมันมาตรงนี้
เอาพี่ไปหยิบของคุณพ่อมาทำไมอันนี้ของคุณพ่อไม่ใช่เหรอ
เอาทิ้งเลยเอาไปทิ้งให้เขาไหม
อ๋อเอา
เอาทิ้งให้ ใจมันมาเลขนี้นี่
เช็ดให้ด้วย
ใจ3 ตุลา 57แม่เสียปี57กี่ปีแล้ว ปีนี้ 65
สิบ 10 กว่าปีแล้ว
ถึงเหรอ
65 ลบ 57 5
8 ปี
57 8 ปี
<laughs> ทิ้งเอาทิ้ง
ใส่บาตรหลวงพ่อหน่อยสิ ใส่เงินก็ได้
เอา
ไม่ได้ทำนานแล้ว
ของแม่ครับ แม่ชวีวันครับ เอา ทำบุญทำบุญอุดไปถวายปัจจัยซะเลย ขอบคุณนะเฮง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  เฮงเฮงเฮงขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่นะครับหลวงพ่อ ไปครับเสร็จถึงภารกิจ คุณแม่ชวีวันรับบุญไปเต็มๆไป
รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำบุญตักบาตรตั้งนานแล้วนะ
ตามนั้น
มีแต่ ตื่นมาขายของขายของกลับบ้านตื่นมาขายของขายของกลับบ้าน
เขาก็ทำทางที่เขาผู้ใหญ่ก็ตั้งใจอยากให้เราตั้งใจถึงเรามีเวลาเราก็ หาเวลามา
ไปเอาแล้วหลวงพี่องค์เมื่อกี้ไปไหน
หลวงพี่แกก็ไปแล้ว
ไปแต่งตัวเหรอ
ไม่หรอกแกก็นึกว่าเราพูดเล่นไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ เจอหลวงพ่อองค์นี้ก็ดี
สีกันอยู่ไม่เป็นไร
เหรอแก่
แกก็ ออกบิณฑบาตด้วยกันนะครับ ออกบิณฑบาตด้วยกัน โอเคฮะเดี๋ยวเราไป วัด ของคุณพ่อน้องพลอยต่อแล้วกันนะครับ